กินมานาน ใครที่ชอบกินแตงโมเนื้อแดงบ่อยๆ รู้ไว้เลยว่าส่งผลต่อร่างกายมากสวัสดีค่ะคุณผู้ชม อย่างที่ทราบกันดีว่าแตงโมคือผลไม้ฉ่ำน้ำ เพราะมีน้ำเป็นส่วนประกอบที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นผลไม้ที่ช่วยคลายความร้อนได้ดีมากๆ อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีเนื้อสีแดง ซึ่งเนื้อสีแดงของแตงโมเนี่ยแหละค่ะ ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพดี นั่นก็คือสารไลโคปีนและเบต้าแคโรทีน และไม่เพียงแค่นี้แตงโมยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายชนิดทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามิน ซี และโพแทสเซียมเป็นต้น ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ชอบกินแตงโมบ่อยๆ รู้หรือไม่คะว่าร่างกายของคุณจะได้รับประโยชน์ดีๆจากแตงโมอย่างไรบ้าง และแน่นอนค่ะ วันนี้สุดติ่งจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆจากการกินแตงโมให้ได้ทราบกัน ว่าแต่แตงโมมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะหนึ่ง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย แตงโมคือผลไม้ที่มีกากใยอาหารในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมาก บวกกับมีน้ำเป็นส่วนประกอบมาก ซึ่งน้ำและไฟเบอร์ที่ร่างกายได้รับจากแตงโมนั้น จะมีส่วนช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นด้วย และอีกอย่างแตงโมที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกินเข้าไปก็จะช่วยเติมเต็มความสดชื่นให้กับร่างกายได้ดีมากๆ พร้อมช่วยดับกระหาย และเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายอีกทาง แตงโมจึงเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใสไปพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ สอง ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง เนื้อสีแดงของแตงโมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดีอย่างสารไลโคปีน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้จะมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ พร้อมทั้งช่วยป้องกันการออกซิเดชันของไขมัน ที่เป็นตัวก่อให้เกิดอันตรายต่อหัวใจ ดังนั้นผลไม้อย่างแตงโม จึงเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ สาม ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าแตงโมคือผลไม้เนื้อสีแดง ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดีอย่างสารไลโคปีนและเบต้าแคโรทีน รวมไปถึงยังมีวิตามินซีด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้ โดยเฉพาะมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร และมะเร็งต่อมลูกหมาก และไม่เพียงแค่นี้แตงโมยังมีสารโคลีนรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารโคลีนคือกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยสารโคลีนจะมีส่วนช่วยในกระบวนการเรียนรู้และการจดจำ พร้อมทั้งช่วยในกระบวนการเคลื่อนไหวของร่างกายด้วย นั่นหมายความว่าโคลีนคือสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งนั่นเอง และยังเป็นสารอาหารที่สำคัญที่มีบทบาทหน้าที่ช่วยลดการดูดซึมไขมันในร่างกายด้วย ดังนั้นการกินแตงโมให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ พร้อมทั้งช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ และยังช่วยลดโอกาสการเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อชนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากไขมันเลวในเลือดได้อีกด้วยค่ะ สี่ ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย เนื้อแตงโมจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมาก ซึ่งในน้ำแตงโมนั้นจะมีสารซิทรูลีน ซึ่งสารชนิดนี้คือกรดอะมิโนที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย อันเป็นสารที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งโกรทฮอร์โมน โดยจะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการสร้าง และช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆภายในร่างกายให้เจริญเติบโต พร้อมกับทำหน้าที่ช่วยควบคุมระบบการทำงานต่างๆภายในร่างกาย ให้ทำงานเป็นปกติอีกด้วย ดังนั้นการที่กินแตงโมให้ได้บ่อยๆ ร่างกายก็จะได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็น เพื่อช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆให้เจริญเติบโต พร้อมกับช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายทำงานเป็นปกตินั่นเองค่ะ ห้า ช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีน ถึงแม้ว่าแตงโมจะเป็นผลไม้ที่ไม่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบ แต่ทว่ากรดอะมิโนที่อัดแน่นอยู่ในน้ำแตงโมนั้น จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อได้ โดยกรดอะมิโนที่ร่างกายได้รับจากน้ำแตงโม จะช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนให้กับร่างกาย โดยที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพในด้านอื่นๆ ดังนั้นสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะขาดสารอาหารจำพวกโปรตีน จึงสามารถที่จะเลือกกินแตงโมให้ได้บ่อยๆเลย และยังรวมไปถึงผู้ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ น้ำแตงโมมีส่วนช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อ หลังออกกำลังกายได้ดีอีกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าน้ำแตงโมจะมีสารซิทรูลีน ซึ่งสารชนิดนี้จะมีส่วนช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจขณะฟื้นตัว พร้อมทั้งช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายได้เป็นอย่างดี แถมยังกินแล้วช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้นด้วย เรียกได้ว่าน้ำแตงโมเปรียบเสมือนเครื่องดื่ม ที่ช่วยฟื้นกำลังได้ดีอีกชนิดหนึ่งเลยล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าแตงโมก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่น้อยเลยทีเดียว และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเนื้อสีขาวๆตรงเปลือกของแตงโมนั้นก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่เบาเลยนะคะ เพราะแตงโมจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ยันเปลือกเลยทีเดียว โดยในส่วนของเนื้อสีขาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีส่วนช่วยควบคุมน้ำหนักได้ ในส่วนของเนื้อสีขาวตรงเปลือกแตงโมนั้น ถ้าหากกินขนาดลูกเต๋าหนึ่งนิ้ว จะให้พลังงานเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลแคลอรี่เท่านั้น แถมยังอัดแน่นไปด้วยไฟเบอร์สูงอีกต่างหาก เมื่อกินเข้าไปก็จะช่วยให้อิ่มไว อิ่มนาน พร้อมทั้งช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายไปพร้อมๆกันด้วย ในส่วนของเปลือกสีขาว จึงเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักได้ในทางอ้อมนั่นเองค่ะ สอง ช่วยให้ระบบปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้น ในส่วนของเนื้อสีขาวติดเปลือกแตงโมนั้นก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากเช่นกัน ดังนั้นเมื่อกินเข้าไปจึงมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะออกมาได้ดีขึ้น เมื่อปัสสาวะดี กระเพาะปัสสาวะก็จะสะอาด ไม่มีของเสียตกค้าง จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ และอีกอย่างในส่วนสีขาวติดเปลือกแตงโมยังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เมื่อกินในส่วนนี้เป็นประจำ ก็จะมีส่วนช่วยกำจัดส่วนเกินในกระแสเลือดออกไป จึงมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตได้ และในขณะเดียวกัน ในส่วนนี้ยังมีกรด แอล ซีทรูลีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์ขึ้น เพื่อที่จะได้ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว จึงเป็นการช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดภายในร่างกาย ไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะตามส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้น เป็นการช่วยควบคุมและลดความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติพร้อมทั้งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจไปในตัวอีกด้วยค่ะ สาม ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ เนื้อสีขาวของแตงโมมีกรดซิทรูลีนในปริมาณมาก ไม่ต่างจากเนื้อแตงโมเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเมื่อกินในส่วนนี้เข้าไปด้วย กรดซิทรูลีน ก็จะทำหน้าที่ช่วยป้องกันการถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระ อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งได้ รวมไปถึงในส่วนนี้ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ที่มีหน้าที่ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อรวมอยู่ด้วย และมีในปริมาณที่มากกว่าในส่วนเนื้อแตงโมเลยนะคะ ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ถ้าหากอยากหาอาหารที่ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ พร้อมกับช่วยลดอาการเจ็บปวดให้หายเร็วขึ้น การเลือกกินแตงโมแบบติดเนื้อขาวๆ ก็จะเป็นตัวช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ พร้อมกับลดอาการบาดเจ็บได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ